สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะฮะวันนี้เสิร์ฟความแซ่บอีกแล้วครับผู้ชมแซลมอนดอง กุ้งดองโชยุครับผม ดูแซลมอนของเราแต่ละชิ้นซะก่อน
ชิ้นใหญ่มาก
ดูดิ แล้วก็มาเป็นถาดเลยนะคุณผู้ชมดูชิ้นหนึ่ง
เต็มปาก
ไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้น แล้วดูกุ้งตัวหนึ่ง
กุ้งตัวใหญ่เหมือนกุ้ง
ไม่อั้นเหมือนกันอาลุยครับผม
เอานี้ก่อนเลย
กินกุ้งก่อนเลย
นี่คุณผู้ชม ว้า
กุ้งต้องใช้มือแล้วล่ะ
ชิมก่อนต้องชิม
ซีฟู้ด นี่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  นี่เราจะกินแบบอะไรนะ ฮะ
สาหร่ายกินกับสาหร่าย
ไม่กินแบบเกาหลีเหรอ
เกาหลีอะ
แต่ผักมีน้อยเดียวอ่ะผักไม่ได้มา
แซลมอนอร่อยพี่เกม เข้าเนื้อแล้ว
กุ้งหวานกรอบ เนื้อหนึบนุ่ม
หนึบนุ่ม หนึบนุ่ม
เดี๋ยวนนท์ไอชิงพูด
อร่อย
จับมาก โอ้โหใส่ผักไม่ได้เลยอะ กินใหญ่เกิน นี่ที่นน
กุ้งเด้งจังฮะ
นี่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  นี่ อาช้อน
สาหร่ายเลยเหรอ
ใช่ ก็เขากินแบบนี้เกาหลีอ่ะ
เกาหลี
นี่ มาครับผู้ชม
ชิ้นใหญ่มาก นี่ครับ ห่อสาหร่าย
ลงตัว ลงตัวสุดๆ
พอมีสาหร่ายเข้ามาแล้วหอมเลยอ่ะ น้ำดองอร่อยจัง
วันนี้ใช้น้ำตาลไอ้น้ำตาล แดงนะไม่ได้ใช้น้ำตาลปี๊บนะ
มันหอมหอมมันเนาะ
มันหอมโชยุผมชอบทำเมนูเนี้ยคุณผู้ชมเพราะว่ามันอร่อยดี นี่ลองกุ้งบ้าง ครับ
สุดยอดแซลมอน นี่มีวิธีกินอีกวิธีหนึ่ง เขาทำอย่างนี้เห็นนะผมเห็นเขาทำอย่างนี้
มันกรอบเกินเนาะสลาย น้ำดองนี้อร่อยกว่า
เหมือนอันนี้มันเข้าน้ำมันเข้าเนื้อแซลมอนอ่ะมันเลยจืดๆนิดนึงน้ำดอง
แต่ก็ได้ที่พูดไปก็กลมกล่อมแล้ว มาครับผู้ชม แซลมอนจัดมาเป็นโล ชิ้นเล็กไม่มีครับ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ ดู
สะใจมาก ท้องมันไม่เก็บหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ตอนไหนเรากินไปมันก่อนนี่
กินไปแล้วเนาะ นี่ โอ้นี่ไม่ใช่ ชุ่มฉ่ำ
ทำให้ใหญ่เกินก็สับครึ่งก็ได้ มันเข้าปากได้หมด
กัดทีละครึ่ง
สับ ไม่ดีนี่
โอ้ยซีฟู้ดแซ่บอ่ะ
เฮ้ย ฝีมืออ่ะนนท์ ซีฟู้ดก็ทำเองดองก็ดองเองนะ
โอ้โหเชฟเกมทำเป็นทุกอย่างเมนู
เฮ้ย ทำไม่ได้ก็นนท์นะครับผม มีให้ดูเยอะแยะ
ผมชอบน้ำดองอ่ะ ชุ่มฉ่ำ
กุ้งมันตัวใหญ่
ใช่
จับตึงเลยเหรอ
มันเคี้ยวเต็มปากเกิน แต่พอดีคำนี่ก็ใหญ่แล้วเนี่ย
มันเข้าปากมาได้อีเตอร์อ๋อ
เข้าได้แต่มันเคี้ยวยากคุณผู้ชม
ปากใหญ่กว่าแล้ว ผมปากไม่ใหญ่นะ นนกับพุงแก้มมันใหญ่คุณผู้ชมมันเคี้ยวแบบดูอร่อย
ปากไม่ใหญ่หรอกแต่กระพุ้งแก้มผมเยอะ
กระพุ้งแก้มมันใหญ่ ลืมอะไรรู้ไหมไปตลาด
ไม่มีความหนาอะไร
ลืมผัก
ลืมผัก
มีผักเหลืออยู่ในตู้นิดเดียวนะไม่งั้นไม่มีผักมาเลยเนี่ย ไม่ได้ห่อผักไปนะ กระเทียมใส่ พริกใส่ ลืมวาซาบิจริงๆด้วยเนี่ย นู้นวาซาบิอะ จบเลย
ไม่เป็นไร
แต่มันคงไม่หมดหรอก
กุ้งวันนี้แบบว่า เต็มปากเต็มคำอ่ะ ตัวใหญ่
แซลมอนเข้ากับสาหร่ายมาก ตะเกียบข้างนี้ไม่ถนัด โอ้ยขิงมาเริ่ม พี่การปั้นหน่อย
โอ้สุดยอดน้ำจิ้มอ่ะ
ฮะ
น้ำจิ้มแซ่บมากเลย
พี่เขียดพันเหรอ
วันนี้เต็ม10เลย นี่
กินกันสองคนจัดมาเหมือนกับจะเลี้ยงทั้งตำบล
เอามาเหมือนกินเลี้ยงเลยนะ
<laughs> รู้เลย ที่ผมทำมันเยอะ ผมทำเผื่อไว้หลายวันคุณผู้ชมถ้ามันเหลือนะ
หลายมื้อ
หลายมื้อ ถ้าไม่เหลือคือหมดก็คือหมดไปถ้าเหลือปุ๊บก็เก็บไว้ในตู้เลย
โอ้กินกับสาหร่ายอร่อยมากเลยอ่ะ
มันเข้ากันไง
นี่คุณผู้ชม
ของมันคู่กัน
ปลาส้มครับผม
โอ้ชิ้นหนึ่งอ่ะ นี่เลย
ผมรู้สึกว่า หน้าผมนี่แบบว่า เปล่งปลั่งดึงดังเลยแหละ
ทำไม
ก็มันแบบมีคุณค่าทางอาหารเยอะไง วิตามินโหเยอะแยะ
เฮ้ยหน้าอย่างนี้กินแบบเกาหลีเป็นด้วยเหรอ
โอ้ธรรมดาครับ นอกจากจะกินปลาร้าเป็น
<laughs>
กินโหอาหารแปลกๆเป็น อาหารแบบหรูๆก็กินพอได้เอาไม่เอา
อ้าว
ใหญ่เลย
ผู้ใหญ่ให้ต้องรับถูกไหม
อย่าดีกว่าเดี๋ยวพูดอันนี้เดี๋ยวมันรอบตัด
เอาไปอ่ะ
เดี๋ยวมันเผ็ดเกิน
มันจะไปอร่อยไงไม่เผ็ดอ่ะ นี่สาลายจะหมดแล้วนนท์
น้ำจิ้มเข้ากับอันนี้มากเลย
ให้มันเผ็ดกระเทียมด้วยเผ็ดพริกด้วย สับให้พี่หน่อยดิ สับกึ่ง
เปรี้ยวยัง นี่เนี่ยเอาเนี่ยเอา
ล้างมือมายัง
ล้างแล้ว นี่ อ่ะ ง่ายๆเมื่อกี้ผมก็ฉีกอ่ะ
ง่ายเลยเนาะ ไม่ที่สำคัญมันกลัวมือไม่ได้ล้างเลยคุณผู้ชม
ผมล้างแล้วครับตัดเล็บแล้วด้วยเนี่ย
ตัดผมด้วยวันนี้
ตัดหนวดด้วย
น่ารักเชียว <laughs> ใครตัดให้
คนแถวนี้แหละ
เนอะ ไม่น่าให้อาแก้ให้เลยเนาะ
ก็หลุมอุกกาบาตอะคุณผู้ชม
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
หลังหัวผมอะ
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะฮะ
จริงๆนี่เนี่ย ดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้นี่โอ้ฝั่งนี้ต่ำดูดีฝั่งนี้ขึ้นเป็นแบบ
ออกจะออกอย่างเท่
เด็กกระทรวงนักเรียนนะข้างเนี่ย
นักเรียนเนี่ยเอาทรงอย่างไร
ลองทรงผมมาไปแล้วตัดรองทรงได้
เอาทรงนักเรียนอ่ะ
ไม่เอา เกือบได้แก้เป็น skinhead แล้วไหมล่ะ เกือบโล้นนะ
ตัดให้อย่างเท่เนี่ย
ทรงอะไรเนี่ยเรียกทรงอะไร
ทรงลายเล่ม
ทรงอะไรเนี่ย
ทรงหมาเมิน หมาจะเมินคนจะขนาดไหน
คนไม่เหลือไม่เหลือเลย ไม่อยู่ในสายตาเลย อ๋อ
มาผมอีกคำหนึ่งคุณผู้ชมอิ่ม มาเยอะมากเลย แต่ก็กินไม่หมดหรอกอย่างว่าแหละ
เอากุ้งดีกว่า ทำมื้อเดียวนี่เราไม่ต้องทำหลายมื้อเนาะ
แต่กุ้ง แต่กุ้งนี่ไข่มันมีรสชาติบ่ดองปุ๊บอ่ะฮะ
มันต้องดองนานกว่าแซลมอนถ้าเป็นกุ้งโอ้ดูสิกุ้งมันตัวใหญ่ด้วยวันเนี้ย มันต้องดองนาน
แซลมอนมันเดียว
ใช่
คุณผู้ชม ดู เยอะมาก ไม่ใช่น้อยนะโดนนนดูดิ กินได้หมดไม่ไหวไม่นี่เลยเนี่ย
ก็อย่างที่พี่เกมพูดแหละน้ำเป็นฟอง
ไม่ดีนะอย่าไปกินเป็นเด็กเป็นเล็ก
ผม18แล้วนะ พี่เกมเท่าไหร่28โอเค อร่อยจนหนวดสั่น
สมน้ำหน้าคุณหนวดไม่มี
ว้าวโอ้โหขิงแล้วดูดิ
อ่ะหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
มันก็สมไปเนาะไม่มีหนวดเอ้ยไม่มีหนวดอ่ะ อายุเพิ่ง18จะไปหนวดคึ้มอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอย่างกับมหาโจร
เท่ดี เป็นสไตล์
ขนาดผม28ผมยังไม่ค่อยมีหนวด
28หรือ38 28นะ
ทำไมต้องเพิ่ม ทำไมต้องเพิ่มตัวเลขให้
มึง หูแว่ว ไม่ได้เพิ่มหรอกแต่ได้ยินผิดเมื่อกี้ ให้48
โอ้บถูกหูแล้วไป ไปมาให้กิน
เก็บตะเก็บเลยเหรอ
เก็บ เก็บ
แซ่บหลาย
พอ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมโดนบูลลี่ครับ เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
แหมผมไม่โดนบ้างเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็อย่าง